สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกินง่ายหายป่วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
วันนี้จะมาพูดถึงผักผลไม้ ห้า สี ที่ช่วยเสริมภูมิต้านทาน เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคให้ร่างกายแข็งแรงกันค่ะ ในปัจจุบันเรากินผักผลไม้กันน้อยลงมาก ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการขับถ่าย โรคอ้วน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง การกินผักผลไม้ให้หลากหลายครบทั้ง ห้า สีอย่างเพียงพอในทุกมื้อ จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ป้องกันความเสี่ยงโรคเหล่านี้ได้ค่ะ อีกทั้งยังทำให้ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสดใส ชะลอความแก่ชราได้ รวมทั้งช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเรา ทำให้เราไม่เจ็บป่วยง่าย วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับผักผลไม้ ห้า สี ว่ามีสีอะไรบ้าง และแต่ละสีมีประโยชน์ยังไงค่ะ หนึ่ง ผักสีแดง มีสารไลโคปีน และสารเบต้าไซซีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งปากมดลูก ช่วยลดปริมาณไขมันไม่ดีชนิด แอล ดี แอล ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดความดันโลหิตสูง และลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้ค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดริ้วรอยจากสิวอีกด้วยค่ะ พบมากในมะเขือเทศ พริกหวาน สตรอเบอรี่ แตงโม แอปเปิ้ลแดง ทับทิม และบีทรูทค่ะ สอง สีส้มและสีเหลือง ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ลดไขมันในเส้นเลือด มีสารเบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์ และวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ช่วยบำรุงสายตาและการมองเห็น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ พบมากในฟักทอง แครอท ข้าวโพด ส้ม มะละกอ มันเทศ เสาวรส สับปะรด กล้วย แคนตาลูป และมะม่วงค่ะ สาม ผักสีเขียว ต่อต้านการเกิดมะเร็ง กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ผักสีเขียวมีสารคลอโรฟิลล์และลูทีน จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และยังช่วยบำรุงผิวพรรณ ยับยั้งการเกิดริ้วรอย นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือด แก้โลหิตจาง เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ผักใบเขียวยังเป็นผักที่มีใยอาหารสูง ช่วยเรื่องระบบการขับถ่าย พบมากในบรอกโคลี ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักปวยเล้ง ผักโขม กะหล่ำปีสีเขียว ตำลึง แตงกวา แอปเปิ้ลเขียว องุ่นเขียว ชมพู่เขียว ฝรั่ง กีวี และอะโวคาโดค่ะ สี่ ผักสีม่วง มีสารแอนโทไซยานิน ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีหรืออีถึงสองเท่า ช่วยยับยั้งและต้านการอักเสบในร่างกาย ป้องกันการเกิดมะเร็ง ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ปกป้องหลอดเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด และยังช่วยป้องกันมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งลำไส้และตับ มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งของระบบสืบพันธุ์ค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งเชื้ออีโคไลในทางเดินอาหาร ที่ทำให้เกิดท้องเสีย ต้านไวรัส และลดการอักเสบ โดยจะพบมากในกะหล่ำปีสีม่วง มะเขือม่วง มันม่วง เผือก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ องุ่นสีม่วง ลูกพรุน ดอกอัญชัน และหอมแดงค่ะ ห้า ผักสีขาว มีสารอะลิซินและแซนโทน ช่วยเสริมสร้างให้เซลล์แข็งแรง กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ โดยจะพบมากในกระเทียม หัวไชเท้า ดอกกระหล่ำ ดอกแค เห็ด หัวหอม มันฝรั่ง งาขาว ขิง ข่า เงาะ ลิ้นจี่ พุทรา ลังสาด ลองกอง ลูกแพร น้อยหน่า แก้วมังกรเนื้อขาว และมังคุดค่ะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเชื้อโรคสามารถทำได้ง่ายๆ โดยลดอาหารหวาน มัน เค็ม ยึดหลักทุกมื้อให้ผักนำ การรับประทานผักผลไม้ห้าสีเป็นประจำทุกวัน จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพราะผักและผลไม้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ขณะที่ผักหลายชนิดถูกจัดให้เป็นสมุนไพร ซึ่งเป็นประโยชน์และจำเป็นต่อร่างกาย ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงไร้โรคภัย นอกจากนี้ ใยอาหารจากผักและผลไม้ที่เพียงพอ จะช่วยกวาดสิ่งหมักหมมตกค้างในลำไส้ออกไป ทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ ลดอาการท้องผูก ป้องกันมะเร็งลำไส้ และลดการเกิดโรคระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังทำให้เราหุ่นดี ผิวพรรณสดใสเต่งตึง และหน้าใสอ่อนกว่าวัยอีกด้วยค่ะ ผักและผลไม้แต่ละชนิดจะมีปริมาณสารอาหารและประโยชน์ต่อร่างกายที่แตกต่างกัน ดังนั้นในทุกๆวันจะต้องบริโภคให้มีความหลากหลาย ทั้งชนิดและสี สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ได้รู้ประโยชน์ของผักและผลไม้ห้าสีกันแล้ว มาทานผักผลไม้ให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ